สวัสดีครับพี่น้องครับ เกษตรอิสาน ยุคใหม่มาแล้วครับ สิพาพี่น้องมาเบิ่งสวนข้างบ้านครับ สวนข้างบ้านปลูกผักครับ ปลูกผักปลูกผสมผสาน หลากหลายเก็บขายครับนี่ ผักตำลึง บักพร้าว บักม่วง บักอื้อครับ นี่ก็ผักบุ้งครับ ผักบุ้ง แม่เพิ่นกำลังเก็บขายนะครับเด้อ มีคนมารับซื้อนะครับ แต่ว่าเจ้าของแปลงนี่ก็บ่ธรรมดากันครับพุ่น เป็นผู้สูงวัยครับ สว เป็นสวนของแม่เนย แม่ใหญ่เนยนะครับ แม่ใหญ่เนยนี่ครับ แม่สวัสดีครับ
น่าเจริญ
แม่ใหญ่เนย เพิ่นต้อง
มาขอถ่ายรูปบ้านยายมัน
ขออภัย
มันผักงาม
พี่น้องหลายๆครับ เพราะว่า
พอดีเอา
แม่ปลูกเองหมดเลยบ่ครับนี่
ใส่ไปเอา ไอ้เอียงล่ะ เป็นหยัง อบต.หมู่บ้านหรือ อบต.
บ่ครับ บ่แม่น อบต.
เป็นหยังกันน่ะ
ถ่ายไปออกโทรทัศน์เนี่ย ครับ
ว่ายายใส่แบบใด ออกแบบใดบ่ปลูกใส่
ครับ ครับ
ไปหยังครับผม
ยายปลูกเองเลยบ่ครับนี่
ค่ะ
ยายปลูกเองเลยบ่ครับนี่
ปลูกเอง ลงมือเอง เฮ็ดเอง
หัวคือเก่งแท้ครับ
ก็ปลูกกล้วย เอาดินลงหั่นมื้อหนึ่ง ยายบ่ได้ขายกล้วยปีนี้มันหักหมด ก็เลยเอาดินลง 50 รถ เขาเอารถละ 200 มื้อหนึ่ง มื้อเช้าได้ปลูกแปดต้น มื้อก่อนนี่ไปปลูก 10 ต้น
ปลูกเองเลยครับ
ช่วงทั้งคาง หม่องมันบ่หัก ใส่รถเขาดันเขาช่วงกลางซ่องกล้วย บัดนี้ยายก็ไปก้นดิน คือก้นเคิงนั่นต้องมาใส่ต้นกล้วยทั้งนี้ เคิงนี่ไปใส่ต้นกล้วยทั้งนั้น เฮ็ดจังซั่น จังพออยู่ พอกิน โอ้ย ใช่ล่ะ คือกูบ่มีหยังให้ละลูกล่ะ กล้วยก็งามอยู่ ตามหลักยายว่าสิปลูกกล้วยนี่ กล้วยว่ามันยากได้กินเฮากินตกมือก็ได้ว่าปลูกผักดีกว่า
อืม
ปลูกผักหอมผักหยัง
ปลูกผักดีกว่าได้ขายซุมื้อนะครับ
หาหัวละพามาแปะ
ครับ
ให้มันเกิน
ผักบ่เดียวโหระพามาแปะ
บอกว่าหิมพานต์เขาจะออกลูก
แม่อายุ75แล้วเด้อครับ พี่น้องครับ
แม่ก็คิดว่า
แต่ว่า
สิลงปุ๋ยคนน่ะล่ะว่า
ถามเพิ่นบ่ได้ยินครับ
มาหรอกเห็นแต่มัน นี่น่าจะเลิศนี่
ถามยังบ่ได้ยินเลย
สาว
ครับ
สองคนเข้ามา
นี่ครับ แม่เฮ็ดแบบผสมผสาน ตอนแรกว่าตั้งใจสิปลูกกล้วยเพิ่นว่าครับบาดนี้พอดีปลูกกล้วยมันก็ดนก็จะได้กิน นะครับ เพิ่นก็เลยมาปลูกผัก แบบผสมผสานเก็บขายเรื่อยๆ พื้นที่ประมาณงานหนึ่งครับนี่ ข้างบ้าน ปลูกผักบุ้งปลูกหอม หอมแบงครับนี่ ปลูกไว้แล้วก็มีคนมาซื้อครับ เพราะว่าเพิ่นปลูกผัก ปลอดสารเคมีนะครับ พี่น้องครับเด้อใส่เป็นปุ๋ยคอกครับ นี่กะเพราเพิ่น กะเพราสีม่วง โหระพาก็งามๆครับนี่ครับเนี่ย ใส่เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ ปลูกเองทุกอย่างนะครับ ปลูกเองดูแลเอง พรวนดินเองนะครับ ปลูกแล้วก็ บางเทื่อเขาก็ มีคนเอาไปขายให้เพิ่นว่าครับน้องเอาไปขายให้น้องเพิ่น นะครับเด้อ แต่บางเทื่อเขาเจ้าก็มารับซื้อเป็นบางชนิดคือผักบุ้งสิครับ ร้านหมูกระทะเขาก็มาซื้อเอา แม่เราก็จะหว่านไว้หลายๆครับนี่ผักบุ้งครับแม่นหมดเลยครับ ปลูกผักบุ้งตามร่อง ร่องบักไอ เป็นบักม่วงหิมพานต์นะครับ แต่ว่าแม่เพิ่นจะคูนดินขึ้นนะครับ พี่น้องนี่ คูนดินขึ้น แล้วก็เอาเฟืองมาถมครับ งาม ถือเป็น อีกรูปแบบหนึ่งนะครับ อยากเสนอให้พี่น้องเบิ่ง ก็งามดีครับนี่เพิ่นเฮ็ดเข้าท่าดี เป็นการใส่พื้นที่ ให้เกิดประโยชน์อย่างสูงสุดนะครับ บ่ได้ปล่อยให้พื้นที่ว่างเลย เพราะว่ากว่าบักม่วงหิมพานต์จะใหญ่ก็ เก็บผักบุ้งขายไปได้เงินหลายแล้วครับพี่น้อง กว่าที่บักพร้าวจะใหญ่จั่งซี้นะครับนี่ ก็ปลูก บ่ได้เป็นแถวนะครับแม่เพิ่นปลูกนะครับเด้อ เพราะว่าเบิ่ง แต่ละต้นนี่ครับบ่ได้เป็นแถวเลยครับนี่ แล้วเพิ่นอาจจะปลูกแบบมีเทคนิคอิหยังหรือเปล่าก็บ่รู้นะครับ นี่ก็ที่ๆกันครับ บักม่วงหิมพานต์กับต้นพร้าวก็ห่างกันประมาณ เมตรกว่าๆเองครับนี่พี่น้องนี่
ยายก็บ่คิดว่ามันจะออกลูกเด้มาวางแนวทาง
แต่ละต้น ครับ
ยายปลูกยังบ่นาน
ปลูกยังบ่โดนบ่แม่
เพิ่งปลูก
ครับเพิ่งปลูก
มะพร้าวคือกัน มันจะได้จักเดือน5 เดือนหรือยังหรอวะ
5 เดือนบ่ครับ
ยายปลูก โอ้หน้าฝนน่ะ
ครับ แม่เป็นหยังคือเอาหินใส่ครับ <laughs>
นี่ตกบนทะเลเลยบ่คะ
ไม่มีเสียงตอบรับจากเลขหมายปลายทางที่ท่านเรียก
หรืออยู่บ้านข้างนอก หัวกันละล่ะ
<laughs>
ว่ามันเคยเห็นหนาอยู่ไข่ว่าไข่ครึ่งที่ว่าเคยเห็นอยู่
นะครับพี่น้อง นะครับ แม่เป็นคนมักเว้าครับมักเว้ามักคุยแต่สื่อสารกัน สิบ่ฮู้เรื่องปานใดนะครับ
ยายน้อยละชื่อเพิ่น
<laughs> ครับ ว่าแต่สิถามไล่ฮู้เรื่องแบบว่าต้องฮ้องแฮงๆนะครับพี่น้องฮ้องใส่หู คือหมอลำฮ้องใส่หูกันล่ะครับ
ยายก็ใส่ได้น้ำตื้น
ครับ โอ้ใส่ไดน้ำตื้นนะครับเพิ่นว่าเด้อ
ใส่
นะครับ
ซ้ำมือน้ำ
ซ้ำเมิดน้ำบาดาล
แต่ยายเฒ่ายายก็ต้องใส่ได้น้ำตื้น
ครับ
แล่นตื้นเพราะว่าน้ำมันแห้งเขาก็หดง่าย
เสียดายที่ถามแม่เพิ่น บ่ได้สัมผัส
ปลูกหลายอย่างดอก
นะครับ
ยายปลูกแค่นี้ล่ะ จังว่าดอกเพิ่น เริ่มเป็นไม้บ่คืองามไว้แท้
งามเนาะแม่เนาะ
ถ้าไปเก็บมายังบ่ได้พอกิโลอยู่
งามเนาะแม่เนาะ เก็บดอกม่วงหิมพานต์พุ่นครับ
เม็ดเพิ่นแต่ว่า
ผมสงสัยว่าแม่เราเอาหิน
เขาว่าเม็ดใหญ่เด้ล่ะ
ครับ
แต่ยายก็บ่รู้คือกันว่าเขาเอาพันธุ์ใดมาให้ ไปซื้อศูนย์การค้า ตลาดวันพุธ
ครับ
เขาขาย12 ต้น100 น้อง เขาขายให้
โอ้แม่เลยเอามาปลูก
มาปลูกบ่เสียจากต้นได้ล่ะ
โอ้เก่งครับเก่งครับ
ลูกชายก็ไปปลูกอยู่
ครับผม
ลูกชายปลูกหัน เห็นแม่เฮ็ดแล้วว่ามันงาม
อืม ครับ
เลยมาเฮ็ด
แม่มาเกษตรเนาะครับเนาะ
ตอนนี้อยู่นี่ ใช้งานอยู่เทศบาลเมืองเดชเฮานี่
โอ้ครับผมครับผม
ใช่ไปหันมีปลาบักอื้องามจักหน่อย
โอ้งามอีหลีครับทางนี้
<laughs> มาหาแนวว่างามเนาะ
ป่าบักอื้อ
พักถอนเหมือนเราจังมามันก็บ่งามแล้ว
นี่ป่าบักอื้อแม่เพิ่นนะครับเด้อ ก็พอได้เก็บยอดมันกินครับ
ขอบคุณลูกหลานหลายๆที่มารอเบิ่ง
ลวกกินกับแจ่วก็ได้
ให้กำลังใจผู้เฒ่า พอได้เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินแน่
เฮ็ดงามเฮ็ดดีนะแม่เนาะ ยังแข็งแรงอยู่ ครับ
เดี๋ยวแม่ยายน้อยไปขายออกเด้อ เพิ่นอยู่บ้านน้อยดอนเสาโฮง หมู่ 30 บ้านเลขที่ 302 เด้อค่ะ
ครับ
แม่ใหญ่หนูคุณ อยู่ไป แม่ใหญ่หนูคุณมีสีค่ะ
บ้านดอนเสาโฮงนะครับ พี่น้อง ตำบลเมืองเดช อำเภอเดชอุดม จังหวัดอุบลราชธานีนะครับเด้อ แปลงเพิ่นนี่ครับ ครับ เข้าท่าครับ เฮ็ดดี ถึงจะมีอายุแล้วก็ใจยังมักการเกษตรนะครับ
ผักบุ้งบ่ทันได้ล่ะ
เฮ็ดได้ทุกเพศทุกวัย ไม่มีเงื่อนไข ไม่มีข้อแม้
ยังเป็ดอยู่บ่ คนบ่จะกิน
นี่ อันนี้คือแม่เพิ่นเก็บออกไปแล้วครับ ตัวนี้ครับ ผักบุ้ง เพิ่นจะปลูกเป็นรุ่นๆนะครับเด้อ ปลูกเป็นรุ่นๆ อันนั้นก็เริ่มใหญ่นะครับ เริ่มใหญ่แล้ว เพราะผักบุ้งมันอายุสั้นนะครับ 20 มื้อก็เก็บได้แล้วครับ
ก็มาหากับแก
18 19 20 วันเก็บได้ นี่ครับ นี่เป็นรุ่นหนึ่งครับ อันนี้ก็จะเป็นอีกรุ่นหนึ่งครับ เพิ่นก็ฮู้จักวางแผน ปลูกเป็นหลายๆรุ่นนะครับ ก็ โอ้ สุดยอดนะครับ ต้องยอมรับเลยครับนี่ครับ แม่เราปลูกหลายๆรุ่น ขายรุ่นนี้แล้วก็มีรุ่นใหม่อีก หลักๆก็จะเน้นเป็นผักบุ้งนะครับเด้อ เพิ่นปลูก ปลูกเอง รดน้ำเอง นี่ก็ต้นหอม ต้นนี้น่าจะรุ่นล่าสุดแล้วครับนี่พี่น้อง น่าจะบ่ทันถึงอาทิตย์นะครับเด้อ ต้นยังน้อยอยู่นะครับ หอมแบ่ง ขอบคุณหลายๆที่มาเลาะเบิ่งเพิ่นว่าครับ แม่เพิ่นว่า ที่มาเยี่ยมชมของผู้เฒ่าเป็นกำลังใจครับ สวยงามดีอยู่ครับพี่น้องนะครับ ใช้น้ำบาดาลนะครับ แล้วก็ใส่เฟืองครับ คุ้มเฮ็ดเอง คุ้มเอง เฮ็ดไปตามภาษาผู้เฒ่านะครับ นี่ก็สะระแหน่ เพราะว่าสมัยแต่กี้ก็เป็นอาชีพดั้งเดิมนะครับเนาะ ที่แท้จริง ก็เฮ็ด ผู้เฒ่าสมัยแต่กี้มักปลูกครับ บ่มีผู้ใดซื้อผักกินนะครับ แต่กี้มีแต่ปลูก ปลูกเฮือนไผเฮือนมัน ปลูกนาไผนามันนะครับ อยากกินหยังก็ปลูกเอานะครับ บ่มีดอกว่าสิไปเลาะซื้อผักมาขายให้กัน 10 บาท 20 บาท คือสมัยซุมื้อนะครับ ปลูกพริก ปลูกหอม ปลูกสะระแหน่นะครับ ผักกาดหินครับ สมัยแต่กี้ ผักบุ้งนี่ก็บ่มีปลูกแล้วครับ แต่กี้บ่ได้ปลูก เก็บกินตามท่งไฮ่ท่งนา ผักบุ้งธรรมชาติอยู่นำห้วยหนองคลองบึงนะครับนี่ นี่ก็โหระพา โหระพากะเพรา กล้วยแม่เพิ่นครับนะครับ มีบักแข้ง แต่แปลงนี่งามแฮงครับพี่น้องเขียวครับนี่ ผักบุ้ง ก็เป็นแปลงเล็กๆเด้อครับเด้อ กว้างกันนะสิ2 เมตรครับ2 คูณ 2ครับ ผู้เฒ่าแล้วก็สามารถ หาเงินได้นะครับ นี่ บ่ต้องขอเงินลูกหลานใช้ ปลูกเอง ขายเอง ได้กินพร้อมนี่ครับนี่ นี่บักแข้ง แม่เพิ่นเก็บแล้วเพิ่นก็มาล้างๆอยู่นี่แหละครับนี่ มามัดมาหยังเองนะครับเฮ็ดเองนี่ครับ คอยเฮ็ดไปผู้เฒ่าเฮ็ดไปตามแรงเจ้าของ ตามเวลา ถ้าบ่เฮ็ดจั่งซี้ก็อยู่ซื่อนะครับสินอนเบิ่งหนังอยู่ซื่อก็ เบิ่งหนังหลายก็ร่างกายมันก็จะเดี๋ยวจะเป็นรอยเป็นหยังไปครับร่างกายบ่ได้ขยับเขยื้อน นะครับนี่มัดไว้หลายมัดแล้ว
ใส่กำลังแซ่บนั่นล่ะ
ทางหน้าก็ผักอีตู่ลาว ใบแมงลัก ครับ
ถอนให้เขาหมด
อย่างน้อยๆก็เป็นการออกกำลังกายครับพี่น้องออกกำลังกาย ได้เห็นจั่งซี้มีความสุขเลยครับนี่ครับมันเขียวๆตื่นขึ้นมาก็พอได้เลาะเบิ่งครับ
มะรุมเนี่ยมัน
เขียวสดชื่น นะครับเจ้าของก็ได้กินผักปลอดสารพร้อมได้หลายอย่าง เดี๋ยวกำลังกายมีความสุข สุขภาพจิตก็ดี
อันนี้เป็นหลาย
นะครับ โอเคนะครับพี่น้องนะถ่ายมาให้เบิ่งเล่นๆมะรุมครับมะรุมกล้วยนะครับ เพื่อผู้ใดอยากมาเฮ็ดเอาเป็น ไอดอล ก็ได้นะครับเพราะว่า แม่อายุ20กว่าละแม่อายุ70กว่าแล้วครับก็ยังเฮ็ดได้นะครับเด้อ บ่มีเงื่อนไขไม่มีเงื่อนไขถ้าใจรัก เฮ็ดไปโลดครับ เป็นการออกกำลังกายนำเดี๋ยวคลิปหน้ายังพ้อกันนะครับพี่น้องครับขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ